สวัสดีค่ะ สเปียกรบเคลียเนอร์วันนี้น้องปีโคตรจากรวยนะคะทุกคนคะก็จะพาทุกคนมาติดตามเรื่องกระดูกของลูกชายน้องปีนะคะทุกคนก็ได้ไปซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์กับเพื่อนนะคะ ก็ได้เป็นอุบัติเหตุนะคะทุกคนคะทำให้กระดูกหักนะคะ เห็นภาพแรกไหมคะ กระดูกหักนะคะ ภาพที่สองนี้นะคะ ผ่าตัดเสร็จแล้วแล้วก็มีแม็กสามสิบเจ็ดแม็กนะคะ ก็มีสายเลือดนะคะ ภาพที่สามนี่ก็คือนัดมาเอาแม็กออกนะคะ ก็เริ่มเชื่อมต่อได้แล้วนะคะ คุณหมอก็น่ารักมากๆนะคะ เป็นช่างภาพนะคะ ให้กำลังใจลูกชายนะคะ ก็ถ่ายรูปให้นะคะ คุณหมอเป็นคนถ่ายรูปให้นะคะ ทุกคนคะ เก็บไว้ดูนะคะ ทุกคนนี่นะคะ น่ารักมากๆนะคะ วันนี้นะคะน้องปีก็ได้ไปหาหมออีกนะคะ วันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมานะคะ ตอนปีใหม่นะคะ ก่อนปีใหม่ น้องปีไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ อันแรกที่มีลูกศรนะคะ ตอนที่น้องปีไปนะคะ กระดูกเริ่มเชื่อมต่อกันได้นิดหน่อยนะคะ พออันที่สามวันนี้นะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ กระดูกต่อกันได้มากเลยนะคะ ทุกคนเห็นภาพไหมเอ่ย น้องปีดีใจมากเลย คุณหมอบอกว่า อีกราวๆสัก หกเดือนกว่านะคะ เดี๋ยวจะได้ผ่าตัดนะคะ เอาเหล็กออกนะคะ คุณหมอก็เป็นช่างภาพอีกแล้วค่ะวันนี้เหมือนเดิมค่ะ น่ารักมากๆนะคะนี่นะคะ <laughs> ยิ้มกันเลยค่ะ คุณหมอว่าอ่ายกมือหน่อยนี่นะคะ สู้ๆยิ้ม คุณหมอน่ารักมากนะคะ ทุกคนคะ ภาษาไทยไปก่อนนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์โตสันนะจ้า บ๊ายบาย